ครับผมเดี๋ยวเรามาประกอบใช้งานใบนะครับเลื่อยวงเดือนเก้านิ้วนะครับ Coolfix รุ่น ซี เอฟ ขีด ซี เอส ศูนย์ศูนย์หก นะครับผมขั้นตอนแรกเลยนะครับเราจะเห็นว่า มีใบแถมมาให้นะขนาดสี่สิบฟัน อยู่ในกล่องนะครับนะ วิธีการประกอบที่ถูกต้องนะครับต้องดูลูกศรตรงนี้นะเห็นไหมลูกศรไปทางนี้ใบก็จะมีลูกศรอยู่บนใบนะครับให้ไปในทิศทางเดียวกันนะ อย่าเพิ่ง ถอดตัวป้องกันฟันออกนะครับ แล้วก็ จะมีตัวล็อกอยู่ด้านหลังนี้นะครับนี่ ตัวล็อกตัวล็อกไม่ให้มันตัวแกนมันหมุนตามนะครับ ผมจะกดล็อกไว้นะครับ เห็นไหมไม่รู้อ่า แล้วก็ คลายตัวเครื่องออกนะครับ หมุนก่อนนะให้หาหาร่องมันก่อนนะครับอ่าเนี่ยพอหาร่องได้มันก็จะกลับเข้าร่องไปนะครับ ก็เอาตัวแหวนออกนะครับ มันก็ ตั้งเครื่องขึ้น ก็เอาใบใส่เข้าไปตามลูกศรนะครับนี่ลูกศรไปทางนี้ลูกศรไปทางเดียวกันนะครับ อ่าแล้วก็ใส่ใบให้ตรงบ่าล็อกนะครับนี่เข้าบ่าล็อก แหวนประกบ ก็ใช้ตัวล็อกตัวนี้เหมือนเดิมนะครับกดล็อก ด้านหลังล็อกนะครับ ก็ล็อกให้แน่นนะครับ โอเค พอล็อกแน่นแล้วนะครับ จะใช้งานก็ ถอด ตัวนี้ออกนะครับ โอเคเรียบร้อยไม่ต้องกลัวบาดมือนะครับ ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ